ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาหน้ากวานำเด้อ เทวดาคน อิติดันดี เสาชัยศรี
สวัสดีพี่น้องวัตถุทุกคนว่าสวัสดีนะพี่น้องเด้อ
สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ
เรียกขวัญนาคจ้ะ
อิติปิโสภควา ญาตายามดี เสาชัยศรี สวัสดีลาโภ มโหลาลือ ถือหน่วยวิชัยโย นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ว่าให้มันนั่งใกล้ๆ
ข่อยว่ามันเป็นต่ำทางนี้
อ่าครับบัดนี้
ข่อยคือจั่งข่อยนั่งเดิ่งหลังนี่
ผมกะสิขอ อนุญาตมาคำเด้อ ครูบาอาจารย์นักปราชญ์
คือจั่งมันเงิบหน้ามันเดิ่งหลังไปจั่งซี้
พอท่านยกแม่ท่านยิกา
ยายเพิ่นทักกันนั่นงามเนาะ
ทุกท่านทุกคน
นั่นน่ะเพิ่นสารงามคัก
กับผมที่ได้ทำตัวเป็นพอพามหมายสีสู่ขวัญ
เพิ่นสิเงิบนั่นไหนบ่ให้ขาบ่สูงขา
อืม
ให้
ต่ำ
นั่น
แก่นาค
นี่น่ะถูกแล้วงับมานี่จัก
พระนะ
มันเงิบไปทางหลังแหม
หน่อย
ทางนี้สูงแหม
หงายตึงสิว่าเนาะ
นคร
เออ
บุญมาก บัดนี้ก็หากผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ครับสาธุ
อย่าเนาะ เสียงอันนั้นเนาะ แปลงเลยมันเนาะ
ห้าโมงแลงติ
อืม แปลงแปลงเลยมันเนาะ
ฤกษ์ดีเพิ่น ห้าโมงแลง
อืมแล้วข้างใส่ให้เลยมันเนาะ
อยู่กับเธอเมียบ้านจ้า
ข่อยมาแต่เช้า <laughs> มาแต่เช้า
มื้อแลงโทรมื้อวานเช้าแลงโทรไป เจ้าสิมา มาไสมาทำงานงานใด นี่เด้พะนะ
อืม
ข้อยมาแต่พู้นเด้
ดงเด้จังได๋
บ่ มื้อคืนข้อยนอนอยู่
เออนอนบ้านงานนั่น อืม
ข้อยก็บ่ได้นอน คือที่สาม
เออ
ข้อยยังบ่ค่อยสำบาย
อืม
ข้อยมาแต่หนองที่ว่านี่
เขาว่าอยู่จักคือลงโตหลายแท้
เอ้า ข้อยก็ข้อยจ่อย ข้อยเป็นเบาหวานข้อย
เอออืมๆๆๆ ใส่หยัง เอาใส่บาตรมื้อนี้ติ ใส่หยังเฮ็ดหยังนี่ เอาเฮ็ดติใส่บาตรพร้อมติ
คันคายเดะ
ขันไข่กับขันคู่
คัน
ขันไข่ต่างหากขันคู่ต่างหาก
คันคายมันสิเป็นจั่งใด มันเป็นตุ่มแม่นบ่
จะจำได้บ่
บ่มาได้
ไอ้ เอ๊ะถ้าคันถ้า อิหยังสตรีมีครรภ์นะ ห้ามกินน่ะนะ <laughs> แล้วบ่มีคันนะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
<laughs>
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพิ่นเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันยายาตั้งแต่เที่ยงพุ่น
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพิ่น เขาบอกเขาบ่ได้ถามเขาพร้อม ปัญหามันน่ะ
ไปหาแบบผู้เฒ่ากินแล้วก็สิเมือแล้ว
อืม
ถึงนอนอยู่
พักผ่อนจักหน่อยนะยาย
กินข้าวกินข้าว
เดี๋ยวเลยดิเพิ่น เพิ่นเห็นเขาบ่
เฮ้ยเขาบอกกันอยู่
อืม อืมอืม เพิ่นลาดได้ไง
ตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจาคาเมตรุวนาคหะเมเจหะวตุมิเขเต ภูมิยะอุเทวะ ทาลวิตเมยะขาคันทะ
แม่คำมาแม่นเลยเนาะ
อืม หือ
ไปยายขอถ่ายคลิปอยู่นะ
ขายนี่นะ
อืมๆเอาไว้นี่ยายไว้นี่
มุนิวะรวจนังสาทาโวเมสุนันตุ
ไว้นั่นเด้อมาตั้งไว้อืม
ธัมมัสสะวนากาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา สุนันตุพนโตเยเทวะสังฆาดูราเทพดาเจ้าทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าก็ดี ที่สิงสถิตอยู่เวหาอากาศก็ดี ที่สิงสถิตอยู่ในขวงเขตเมืองไทยก็ดีที่สิงสถิตอยู่ใน วิมานอากาศก็ดี ที่สิงสถิตอยู่ใน แม่น้ำคงคามหาสมุทรก็ดีที่สิงสถิตอยู่ในภูเขาเล่ากาพงไผ่ป่าไม้ก็ดี ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต
หลายจะเต็มรถมายาย
สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าขอไหว้ญาติน้ำนพพระราชเฮียนหินขอให้ พรนาคธนกร ข้ หมื่นคือกองลน ข้าขอไหวหยาดน้ำนพราชเฮียนหิน ขอให้พ่อนาคคณกรมีเตโชคมมั่นให้กลัวยานหินขอให้พ่อนาคคณกรบุญมากมีความสุขอยู่ยืนยาวมัน พันปีได้อสงไขยถึงขวบความเจ็บยาเทพาพรมวนอดิเลกอเนกเตโช เทยมังคลามังหินแทน มือนี้แม่นมือมีวงคอนสี วันนี้อุดมดีเป็น เป็นวันโชคของใจโลกยอมลือซา พระอินทรา พระอินทราตนยศยิ่งเป็นจอมยิ่งอยู่เมืองเมนของในแดนอันเลิศล้ำ มือนี้สัมภะเราทะลุเมืองมาหน้าจากเมือง จากเมืองทศราชบรมนาถแม่นแถมพรพระอิศวรอ่อนแถมโชคพระนารายณ์โยกสิทธิชัยท้าวสหัสใน ประกาศผลห้าแก้วใจผ่องแผ้วบริสุทธิ์ อุตตมโชคอุตตมโยกอุตตมอิทธิอุตตมนาทีอุตตมสีริลา จันทภาพรที่ยัง ทั้งหน้าวังขาดคู่ของกันอยู่ต้นนอนอา ทิตจรจันทลืออังคารคือมหาชัย พุทธพหัสไปเป็นโยเป็นโชคสุขเสาโยเป็นวันดีวัน วันศรีสิทธิชัยราชเป็นวันอาแท้ดีบัดนี้ผู้ขาทั้งหลาย ทั้งยิ่งใจหน่วยใหญ่ใจ สุนจอยยิ่งสะอ่อนขออวยพรผู้มีคุณค่ามาก อา ข้าน้อยหาขอ อนุสรณ์จากยิ่งคือพระตนะไตรแก้วยิ่ง ดวงดีเป็นพระคุณนั้นประเสริฐแก่ผู้ขาตกแรงลาสวงสวรรค์ ขอจงลงมาเสกสรรให้เป็นพระคือให้เกิดอายุวันนา เรียนยิ่งทอน ได้เอาเดือนสิบเดือนก็คอยทนุถนอมกินเผ็ดแน่กะย่านแขก กินห้อนกะยาก อะไรมหามงคลวันนี้แม่นวันดีวันเศรษฐีอมุตตะโศกโศกนี่แม่นโศกไม่จันขันไม่นี่แม่น ขันไม่แก้วคุณนางคุณแม่นแล้วจึงย่อมาสอนมอนคอยลาย
โจกไม่จันนะ ถ่ายทางดังมันเนาะ
สติ๊ก
มี ทั้งฝ่าย
เออ
ผูกแขนจึงย่อมาวาสีสีสิทธิมังคลานาทีนาคาสวัสดีเย้าโยด
แต่พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า
ทุกสวดให้หายหนีอันตรายมีหายห่วงเป็น
เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาวลาวพากินเพื่อเออเนาะ
ดวงให้สูญหนี ขอเขียนหนีวินาศตาเลสาไทยหนีไกลพุทโธ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ